ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามา
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหลักสูตร หก เดือนนะเดือนละ หนึ่งพัน เริ่มวันที่ เก้า มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
เริ่มกันเลยนะครับชาวราศีพิจิกนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าตนุดาวพระอังคารไปสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงในช่วงของเดือนนี้นะครับถ้าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าดาวอังคารเป็นสัมพันธ์ดีก็ให้คุณถ้าดาวอังคารไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะเกิดโทษนะครับเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นได้นะฮะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษ นะครับดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวของเราก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษอีกหนึ่งเรือนนะครับเราจะเรียกว่าภพอรินะอริแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่า ตัวเราเองนะครับไปอยู่ในราศีเมษเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของอรินะครับก็แสดงว่าตัวเราเองอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา นะครับต่างๆนะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณตั้งรับอะไรไว้นะครับดาวอะไรก็จะเป็นการบอกเรื่องราวมาจากภพไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าปัญหาที่คุณเจอณปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าไปเจอดาวการเงินก็จะมีปัญหาให้แก้ไขเรื่องการเงินถ้าไปเจอเรื่องงานนะครับก็ต้องไปแก้ไขเรื่องของการงานนี่ยกตัวอย่างเนาะนะครับอันนั้นจะเป็นดวงเฉพาะของคุณแค่คนเดียวนะครับแต่แน่นอนครับคำว่าตนุ นะครับไปอยู่ในเรือนอริเราจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีแก้ไขปัญหาแล้วสำเร็จ นะครับนั่นหมายถึงว่าเรื่องที่คุณเข้าไปบริหารจัดการนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรแปลว่า อริแปลว่าศัตรูนะครับเกษตรแปลว่ามั่นคง นะก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะชนะศัตรูได้อย่างมั่นคงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ นั่นก็หมายความว่า ปัญหาต่างๆสำหรับชาวราศีพิจิกสามารถบริหารจัดการได้นะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีหรือไม่มีดาวร้ายตั้งรับนะครับคุณก็สามารถผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรื่องกังวลเรื่องที่ทำให้ เครียดหรือวิตกกังวลผ่านพ้นไปได้นะครับนะก็ถือว่าโอเค ดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับสถิตอยู่ตั้งแต่วันที่สองนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับหนึ่งถึงเก้าเนี่ยลีลาในการแก้ไขปัญหาเราจะเป็นลักษณะทริโท นะก็คือเป็นเลิกขอเลิกเข้าหาเลิกอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอ่าแล้วก็นะครับวันที่ยี่สิบถึงสามสิบเข้ามหัทโนฤกษ์นะครับแก้ไขปัญหาด้วยผลประโยชน์นะครับร่วมกันนะ แล้วก็วันที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่หกจนถึงวันที่สิบเนี่ยเราจะเข้านวังพิษนะ ช่วงนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังและเป็นพิษนาคพิษนาคก็จะเป็นลักษณะของนะครับน้ำในร่างกายน้ำเหลืองน้ำหนองนะครับแล้วก็มีสาเหตุมาจากน้ำเป็นส่วนใหญ่นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วก็วันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยเราจะเข้านวังปุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณแบบปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะครับในลักษณะของการแก้ไขปัญหานะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่เราเรียกว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็ในช่วงของวันที่หนึ่งนะฮะจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเราทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะครับเขาเรียกว่ากัมมะปัตตนิก็คือการหาคู่ค้าการหาคู่สัญญานะครับดิวเจรจาอะไรเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับก็สามารถที่จะนะครับสำเร็จได้นะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะฮะก็ถือว่าดีนะครับนะก็คือเกี่ยวเรื่องของการร่วมมือนะครับบางคนถ้านะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับเวลากัมมะไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็อาจจะทำงาน นะครับกับแฟนเราก็ได้นะครับหรือมีเหตุให้พบรักก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ที่ทำงานนะครับบางทีเราไปเจรจาไปติดต่อนู่นนี่นั่นนะอาจจะไปชอบพอกันก็ได้เหมือนกัน ครับ ตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับก็ช่วงหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์ฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นเทสาตีก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยหน่อยช่วงนี้นะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณ จะเป็นในวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับหลังจากนั้นนะครับ นะดาวพระอาทิตย์นะครับนะกัมมะตกมรณะแล้วนะครับในช่วงของวันที่สิบห้า ถึงวันที่สิ้นเดือนเลยนะครับเวลาตีห้าสามนาทีนะครับอันนี้ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรือมีเรื่องกังวล นะครับนะกังวลเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงคุณมีดาวอะไรตั้งรับก็จะกังวลเรื่องนั้นนะนะหนักหนาสาหัสก็ต้องดูว่าเป็นการกินีไหมเป็นอุตสาหะไหมอะไรอย่างนี้ตามทักษะเนาะก็ว่ากันไป นะกัมมะมรณะอาจจะเบื่ออาจจะเซ็งอาจจะเบื่อวิถีชีวิตอาจจะเซ็งนะครับก็นะฮะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงสำหรับคนที่จิตใจอ่อนไหวนะครับก็อาจจะ อาจจะหัวเสียเพราะคนอาจจะไม่ให้เกียรติดาวอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงเมื่อเวลาตกมรณะนะครับคนก็จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเราอาจจะทำให้เราน้อยอกน้อยใจได้เช่นกันนะก็ให้เรามาระวังไว้และเรื่องของความน่าใหญ่ในโต นะครับเรื่องของการ ใช้ ความน่าใหญ่แก้ปัญหาต่างๆอันนี้นะครับลดละเลิกนะครับมันอาจจะทำให้คุณเสียหายเยอะนะครับนะไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเสวยเทสาตีนะครับเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็นฤกษ์เทวีฤกษ์นะครับฤกษ์สะดวกสบายนะครับการงานสะดวกสบายก็แล้วตกภพมรณะก็คือประมาทนั่นเองระวังหน่อย <laughs> นะครับต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเราจะเรียกว่าภพลาภะที่แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีต่างๆนะครับ ผลกำไร นะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีเมถุนเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ความเปลี่ยนแปลง นะการย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะ เพราะในช่วงนะครับของวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านะประมาณอาทิตย์นิดๆนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญานะครับก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสาร นะครับสัญญาเวลาจะเซ็นอะไรยังไงก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรในกรณีที่เรามีดาวนะครับพระพุธเป็นกาลกินีจรนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีจรเนี่ยเราจะเป็นคนที่โชคดี เพราะคำว่าราบผลหรือลาภะเราไปอยู่ในเรือนคู่แสดงว่าเราจะได้รับผลประโยชน์จากคู่ค้า คู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองหรือแฟนนะครับการร่วมมือต่างๆทำให้เกิดผลประโยชน์ทำให้เกิดเงินทองมีการดิวนู่นนี่นั่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ได้เป็นการกินีถือว่าดีนะครับ ดาวพุธที่อยู่ในราศีพฤษภนะฮะหนึ่งถึงห้าเนี่ยเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงทำอะไรในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะมั่นคงนะครับแล้วก็ วันที่หกจนถึงวันที่เก้าเนี่ยเราเสวยเทสาตีนะครับก็เป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ต้องเข้าหาหน่อยเรื่องนี้นะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับธุรกิจธุรกรรมเลยนะฮะจะเป็นในวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยเราจะเข้านวังพิครุฑ นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเสียราบเสียผลนิดหน่อยนะฮะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะยกย้ายราศีกลับบ้านตัวเองนะครับนะดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับตกมรณะนะ ตกมรณะก็แสดงว่านะครับวันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่วงเช้านะครับมีโอกาสได้มรดกลาภผลตกมรณะในกรณีที่นะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเกิดขึ้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกนะครับเวลาดาวลาภผลตกมรณะนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่า นะครับไม่ได้เป็นช่วงที่ได้มรดกนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับอาจจะ เสียลาภผลอะไรต่างๆนะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับหรือเกี่ยวกับการทำงานหรือเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนาะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะไปเชื่อมโยงกับดาวอาทิตย์ นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับที่ตกภพมรณะนะครับแต่ด้วยความที่เป็นเกษตรเนี่ยเอาล่ะบางทีก็อาจจะได้มรดกงานนะครับหรืออาจจะได้แบบงานยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้นะครับแล้วเราทำได้ก็ได้ผลประโยชน์ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่ามีการกินีไปเกี่ยวข้องถ้ามีการกินีไปเกี่ยวข้องมันจะกลายเป็นว่าเราถูกหลอกใช้ นะครับหรือ ไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่นะครับงานฟรีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ นะครับดาวพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับ สิบถึงสิบสองเนี่ยเสวยเทสาตีนะครับก็เป็นเลขเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็ สิบสามถึงยี่สิบเนี่ยเสวยเทวีนะครับก็เป็นเรื่องสะดวกสบายนะครับเวลาทำอะไรอย่าตามใจตัวเองนะครับเพราะว่ามันตกภพมรณะแล้วก็เพชฌฆาตเลิกเป็นเลิกตัดสินใจนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกเนี่ยตัดสินใจดีก็รอดไปนะครับตัดสินใจไม่ดีนี่หนักเลยนะครับก็อาจจะเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับ จุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวางปูเอกเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับก็คือจะเป็นในวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเข้านวางพิษสุนัข นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งนะครับนะเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับยังไม่หยุดนะครับก็ยังคงนะครับวิ่งเข้ามาในราศีกรกฎอยู่นะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามสี่สิบสี่นาทีนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับก็แสดงว่าอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะใช้งานหรือไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่ถ้าเต็มใจไม่มีปัญหา นะแต่ถ้าไม่ทำไม่เต็มใจก็เราอาจจะเคืองๆได้นะครับอีกภพเรือนดีนะฮะอีกภพเรือนดีก็คือดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยไปอยู่ในภพของสุภะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนั่นแหละมันก็สอดคล้องกับว่าเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำนู่นทำนี่อ่าถ้าเกิดเราทำสำเร็จเราก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้เงินเดือนเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ดาวพุธที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับก็ยี่สิบเจ็ดเนาะถึงยี่สิบแปดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะเริ่มตัดสินใจแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเสวยฤกษ์ดีราชาฤกษ์นะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการเงินนะครับเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีมีนนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวาร ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏไปอยู่ในเรือนดีแล้ว กระดุมพระเนี่ยไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภเนี่ยนะครับส่งผลให้ชาวราศี พิจิกเนาะไม่ต้องกังวลเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองมากเหมือนปีที่ผ่านมาตอนที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษนะครับบางคนหมดตัวบางคนล้มละลายบางคนช็อตบางคนหนี้สินพรุงพลังเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้ยกย้ายราศีแล้วการเงินจะเกิดจากคู่สัญญาพยายามดีลงานเจรจางานนะครับการติดต่อต่างๆเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองมันจะมีคำว่าคู่สัญญาเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปหรืออะไรยังไงได้หมดนะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเวลาเล็งลัคนาเราก็มักที่จะเจอคู่สัญญาที่ดีมีคุณธรรมนะครับรักษาคำพูดนะเป็นคนที่เชื่อถือได้ในกรณีที่ไม่ได้มีดาวที่ไม่ดีตั้งรับในพื้นดวงแล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์การีจรปีนี้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตานีคนโสดก็มีเกณฑ์ที่อยากจะมีใครสักคนเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะโชคชะตาผลักดันทำให้มีความรักครั้งใหม่ก็ได้นะครับ เวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปปัตตานีเนี่ยมันหมายถึงว่ามันมีความสุขนะครับหรือมีความสดใสร่าเริงนะเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นจุดที่การเงินแล้วก็ นะครับบุตรหลานลูกหลานเนี่ย ก็ดีก็ช่วยงานได้นะครับบางคนก็ นะครับอยากจะมีบุตรมีลูกเนี่ยอันนี้ต้องอยู่ที่แฟนละนะครับเพราะคำว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนแฟนแฟนเป็นคนตัดสินใจนะครับบางทีเราอยากมีแต่แฟนไม่มีก็อดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากมีแล้วแฟนอยากมีมีโอกาสที่จะสำเร็จอาจจะมีบุตรหรืออาจจะตั้งครรภ์ได้ครับเอาละนะครับดาวพฤหัสบดีนะก็หนึ่งถึงเก้าสวยโจโรเลิกนะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวางแผนนะสิบถึงสามสิบเข้าฤกษ์ดีภูมิปโรแห่งฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นก็ถือว่ามีโอกาสดีนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวัง จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเราจะเข้านวางพิษนะครับครุฑก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่สัญญาโดยตรงเลยนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าความเสียหายสูญเสียผิดหวังกักขังจองจำนะครับคดีความนะข้อกฎหมายอะไรต่างๆหรือต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ นะครับก็แน่นอนครับในช่วงของวันที่หนึ่งนะฮะไปจนถึงวันที่สิบสามไม่มีปัญหานะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีความรักมี ความสุขนะครับจีบกันก็กระหนุงกระหนิงรักโรแมนติกโอ้โห นะดาวศุกร์เป็นดาวโรแมนติกเนาะนะจุดเทียนใต้แสงจันทร์นะพาไปดินเนอร์นะในกรณีที่พอจะมีกำลังทรัพย์หน่อยนะนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็อาจจะมีการเลี้ยงหมูกระทะ นะครับหรืออาจจะพากันไปสังสรรค์นะครับตามอัตภาพของตนนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวสุนทรียภาพแล้วกันนะครับอะไรที่ทำให้มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้เกี่ยวกับเงินกับทอง นะครับบางคนเนี่ยต้องกินไวน์นะบางคนเนี่ยก็กินแค่เบียร์ธรรมดาก็ได้เหล้าธรรมดาก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่ วิถีชีวิตของแต่ละท่านนะครับแต่แน่นอนครับคำว่า ดาวพระศุกร์เล็งรักเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ที่ถูกอกถูกใจหล่อสวย smart อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับชาวราศีพิจิกนะครับ ถ้ามีดาวศุกร์เป็นการกินีมันก็จะกลับตาลปัตรเลยนะครับก็คือคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนคู่คนที่เข้ามาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับหรือเป็นหา ต่างๆเขาเรียกว่าคาราคาซังนะครับจับปลาสองมือนะครับแล้วก็เหยียบเรือสองแคม นะ เขาเรียกว่าอารมณ์คล้ายๆกับ อะไรอ่ะชอบทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะครับนะก็นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะตอนที่ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีพฤษภ นะหนึ่งถึงแปดเนี่ยเสวยฤกษ์ดีภูมิปโรทำอะไรไงก็มีโอกาสที่จะมั่นคงนะครับเก้าถึงสิบเอ็ดเทสาตีต้องเดินทางต้องเข้าหาหน่อยนะครับแล้วก็ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะพยายามเลี่ยงนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเราจะเข้านวางพิษครุฑนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณนะครับก็คือในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเข้านวางภูเอกนะครับทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะหมดโปรแล้วนะครับเรื่องของความรักความสดใสนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกภพมรณะนะครับ นะตั้งแต่วันที่สิบสี่ไปจนถึงสิ้นเดือน นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับว่าบางคนมีคู่ต่างถิ่นแดนไกลเขาอาจจะกลับบ้านกลับภูมิลำเนาก็เป็นโรคคิดถึง นะครับหรือกลับต่างประเทศก็ได้เวลาปัตตนิมรณะนะครับหรือถูกโยกย้ายหรือแฟนถูกโยกย้ายไปดำเนินตำแหน่งนะครับอีกที่หนึ่งเพื่อความเจริญก้าวหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนหนักหน่อยนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเอ่อเพิ่งมารู้ว่า เขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียวนะเพราะว่าอีกภพเรือนหนึ่งมันมาจากเจ้าเรือนวินาศครับ วินาศเนี่ยไปตกมรณะไง จับได้ว่า เอ่อเขาไม่ได้มีคนเดียวนะครับก็ทำให้ต้องเลิกลากันไปก็มีนะครับแล้วก็คำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนมรณะไปสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับมันก็อาจจะเป็นลักษณะประชดชีวิตนะครับหรืออาจจะดำเนินชีวิตผิดพลาดในบางเรื่องนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับสิบสี่ถึงสิบเก้านะครับเข้าเทสาตีและเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบ ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยฤกษ์ดีเทวีฤกษ์นะครับแล้วจุดที่ให้คุณเลยแบบปังปุริเยก็จะเป็นในวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เข้านวามปูเอกคุมโทษคุมภัยแต่อยู่ในเรือนมรณะเหมาะสำหรับแก้ไขปัญหามากกว่านะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิท คนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอยู่ในเรือนพันธุนะครับก็แน่นอนครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็ จะมีความจริงใจนะครับให้กับคนหลายๆคนนะครับสนิทสนมกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานนะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีต่างๆเพราะดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนคู่มิตรของตัวเองก็คืออยู่ในราศีกุม นะครับแล้วก็สหชาก็สนิทพันธุกับญาติพี่น้องนะครับก็เป็นช่วงที่เข้าหาคนได้ง่ายนะครับเปิดใจ นะครับแล้วก็ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับนะในลักษณะต่างๆเพราะคำว่าพันธุยังหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวนะครับการติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้เราก่อร่างสร้างตัวได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ก็ดาวพระเสาร์นะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเสวยฤกษ์ดีนะครับเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์และเข้านวางภูเอกด้วยทั้งเดือนเลย นะก็จะทำอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆถือว่าดีมากนะครับ ต่อไปนะฮะราหูนะฮะเป็นดาวเจริญพันธุพันธุปุตตะนะครับก็เป็นช่วงเก็งกำไรเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บางคนก็ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อมาเก็งกำไรซื้อมาใช้เองให้ถูกใจได้หมดเพราะปุตตะยังแปลว่า เอ่อความพึงพอใจความถูกใจได้นะครับแล้วก็สามารถก่อร่างสร้างตัวได้นะครับ บางคนก็ไปเรียนต่อศึกษาต่อก็ไม่ได้เสียนะครับเสาร์กับพระราหูสำหรับชาวราศีพิจิกถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับถือว่าดีนะพระราหูนะครับนะที่สถิตนะครับอยู่ในราศีมีนนะครับก็หนึ่งถึงยี่สิบสามเนี่ยเป็นฤกษ์สมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์เข้าหานะถือว่าดีแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเนี่ยเข้าราชาฤกษ์ก็ราหูเวลาเข้าราชาฤกษ์มักใช้จ่ายเกินตัวนะเรามาระวังหน่อยนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบห้านะครับถึงสิ้นเดือนเลยเข้านวางปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับนะต่อไปพระเกตเนาะ พระเกตอยู่ในเรือนพันธุเนาะก็ในช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยก็ยังเกี่ยวเรื่องของสายมู นะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็ยังคงให้คุณอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นยกย้ายราศีเข้ามาใน วันที่สิบแปดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับเวลาตีสี่สี่สิบหกก็ไปอยู่ในเรือนสหชะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มจะเดินสายแล้วนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอพร ต่างๆนะครับนะจะเป็น พระหรือจะเป็นเกจิหรือจะเป็นเทพสาย ฮินดูนะครับสายแขกหรือว่าสายจีนได้หมดนะครับที่ดังๆนะครับที่คนเขาไปกราบไหว้กันเยอะๆคนพลุกพล่านนะครับ เขาไปขอพรนะครับในลักษณะต่างๆได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับบางคนมีองค์ในไกลในก็มีเซนส์ก็จะสัมผัสได้มากขึ้นนะครับเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอาภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถช่วยสนับสนุน นะครับช่องของอาจารย์ด้วยผ่านช่องทาง Super Thanks ได้เลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ